ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกับบ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่งัวตัวเดียวครับได้งัวตัวเดียวมานี่ขายลูกกันไปแล้วเด้อครับ ลูกผู้หกเดือนห้าเดือนหกเจ็ดเดือนแยกไป เดี๋ยวแม่ครับพี่น้องเด้อ นี่เบิดหาลูกอยู่นี่ครับ ได้เครื่องดำเครื่องโบดเด้อ นมดีนมซีบ่มีติงครับนี่ นี่ถือว่าหนาเลี้ยงเด้อครับร้อยสามสิบห้าบวกไปหาร้อยสี่สิบพุ่นละครับ เล็บงามงามครับเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังรับประกันแข้งขาให้เดือนหนึ่งครับพี่น้อง ภายนอกภายใน นี่ เขาเลี้ยงอยู่หรอกครับใครก็ซื้องัวหน่อยงัวสาวนะผมจะเปิดราคาให้ถึกๆหมื่นสองพันห้าร้อยนี่ครับพี่น้องแม่งัวครับเอาไปไว้เลี้ยงไปเจ็บ ลูกโย ว่าลูกหนึ่งก็ได้ลูกสองก็ได้ มันบ่เห็นกันกันกับว่ากันเดียวล่ะพี่น้องเด้อ เรา ลูกหนึ่งลูกสองอะเอาประมาณเนี่ยพี่น้อง เวลึกน้ำแต้มลางย้อนต้นเชียงดีแล้วครับพี่น้องดึงดังมาใส่ก็ได้นี่ บามันของแท้นะครับหูจินจินนี่ แต่เครื่องดำเครื่องบด นี่พี่น้อง เบิดหาลูกนี่พี่น้องบ่มีหมู ขายลูกไปแล้ว เอาไปไว้เด้อพี่น้องใครก็ซื้องัวสาว มันจะได้เร็วเอาไปนี่ก็ไป ทับเอาเลยคันมันมีพอพันธุ์คุ้มฝูงยังดียังได้เร็วยังขึ้นเร็วครับพี่น้องเนี่ย หมื่นสองพันห้าร้อยส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่เบิ่งเลยครับ นี่ได้เลย เย็นนิ่งปัญญังนั่งแบบย่างย่างเออย่างเบิ่งเออครับไปไป เอาย่างไป เชียงดีพี่น้องเชียงเชียงจับได้ไปได้ ดึงตังไปใช้ก็ได้ นั่นแหละ ครับเอา ไปออกแดด พี่น้อง เว้ยแดดเที่ยงพอดี ครับนี่ เอาด่วนๆพี่น้องเด้อ บ้าสี่แมงว่านี่นะ นั่นว่าครับพี่น้องห้องหาลูก จัก มือสองมือก็เริ่ม นิ่งกินยา เอาไปไปทับเอาเลยนี่ครับนี่นมดีดีนมดำจำดีครับพี่น้องนมไข่ไข่ขัดขัดนมซีบ่มีจริงเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่แหละครับเลี้ยงง่ายกินง่ายไทยกลางบ้านเฮากลางไปหาไง นี่ อือ หูดีพี่น้องเนี่ย นั่นแหละ เอาด่วนๆเลยผมปล่อยคลิปให้เบิ่งครับนี่ เพียงนี่แหละ ใช่ก็เดี๋ยวมายาวจักสองสามนาทีมีงัวตัวเดียวครับนี่โอ้นมงามครับเด้อครับนมดำนมซีบ่มีติง ครับพี่น้องเด้อ หมื่นสองพันห้าร้อย ส่งให้ฟรีเด้อครับเด้อนะ พี่น้องหมู่บ้านก็โทรหาหลายอยู่แม่ลูกก็ได้บ่ทันเด้อครับผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนคือผมว่านั่นเด้อครับ ครับ นั่นแหละ เอาครับผม ครับก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ ครับก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับ